สำบายดีพี่น้อง สำบายดีว่าสุขสุขคน เมนูซีนขัวซีนจามซีน อีนางมาเฮ็ดสุกิน มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้าตาจอยลงขึ้นมาปั้นแล้วก็ไปแล้ว จอยมาปั้นแล้วก็ไปเฮาก็สิลงเกี่ยวข้าวอีนางเอาน้องเอาหลานมาพี่
เอาวงเดียว
จักไปยังอันนั่งอยู่พี่แล้วก็กล้องเปิดแล้วก็บิดไปทางนั้นนะลูกยับมาพี่
น้อยน้อยนี้
หึ คงเคยสิเล่น
ยานะ
สบายดีพี่น้อง ยับมาพี่ลูกยับมาพี่ ยับมาลูกมา
อืม
ไปเรื่อยนะ
เจียน้ำปลา
ไปเรื่อยไป
ตัวติ
นี้
เอาแล้ว
อืม
น้าเขาเลย
อืม
ผมมาไหนอยู่แล้ว
คือมันหูถ้าเปิดกล้องมันยับไปบังลูก
เออ
หืม
เป็นหยัง
ยังอ่ะ
โอ้ยกะโหลได้เท่านี้กะโหลได้3-4 หมัดเลย
ถ้า แท่นตายเขาถิ่มมันเป็นหน้า
มันใกล้นี่ว่าเราเองจะไปเที่ยวเนี่ยของขึ้น
เนี่ย เขาแล้ว
ที่อย่างมาแบกเอา
น้องลูก อืมข่าวอ่ะ
แต่ยัง
อืม
มันน้ำมันเบิดอยู่แล้วมันจะเพื่อนกูมาแบก
มันขวเองบ่ กันไปบ่
ไอ้อยู่การไหนเนาะมันคือเนาะ ไปปลูกเพื่อนกันเล่นอยู่นะ
ครับคุณอืม
แล้วมันแดงมาแล้วถ้ามันไหลมันนิดนึงมันแก่อยู่ใช่ไหม
คิ้วอันนั้นมัน เออถูกต้องเลย นะ
พลัง มันก็ยัง
ถูกใครเนี่ย
หมังแสง
มันแกะบ่
ด้วยเยี่ยมแม่
นั่ง เอาบ่ นั่งก็ดีเจ๊หน่อยเจ๊หน่อยกูก็ไม่กินใหม่นะครับ
ครับ
ดีขอบคุณมากเด้อ
แม่
มันยืนอย่าเป็นบ้าเป็นงัวได้
ป่าไปกินผู้เดียว
ได้
แม่มากินใช่ไหมมันไม่ต้องแซ่บแม่
กินผู้เดียวอีกแล้ว
เรามากินดิ
มันเย็นเลยมันจะเป็นไข่เนาะ กินพวกห่อนๆนะแล้ว
ต้องเป็นของกินเองมา
อันนั้นนี่ไฟในจอเรื่องนี่
แล้ว
เบิ่งดูฮะ
แดดได้มือแดดได้มือ
เอาแล้ว
เอาอันนี้ นี่ดอก มันว่าเราเรียนนะ
ยังไม่ ลุงเนาะ
จีไป จีไป จีไป
เจ้าจีเจ้าคนเดียว
หืม
ย่านบ่นี่
ตัวเดียวนี่แม่มันน่ะ
วันเดียวไป
ไปจีไปไหม จีจะไปไป
นะ นะเทศตัวอะไร
ไปเสิร์ฟอีก โอ้
ดีบ่
หืม
ดีบ่
บนะ ข้าวหมอนะ
หนูมา
เดี๋ยวนี่
มาเชิญ
กินนมแม่ม่านบัดอันนี้ค่ะ
มันกินอะ
มันกินไปเบิดมันเอื้อมันกินเบิดเท่าไรกล่อง
เพราะมันแฉะอยู่เนาะมัน
มันแซ่บรสอื่นรสอื่นเอ้ยก็บ่กินนะ อันนี้ผลไม้รวม มันคือก็อันดัตมิวสีเขียวสีคนเนาะมันก็
ตายอ่ะ
อืม
คล้ายกัน
มันเป็นนมเปรี้ยวนมโยเกิร์ต
ตายอย่างวัน
อืม
มันตัวมันมันอยู่ตัวมันกินอะ กินไม่ได้
กินมาได้
นมกาเมมันมัน
บ้านเด้อมันกัดมือน่ะ
มันยังกันเมื่อ มากัน
ยังเบิ่งการ์ตูนน้ำเล็กน้อย
ก็บ้า
มือ
เบิดบ่
อีไหม
ป้านี่ระบาดสุกิน
มันน้ำเฮา
ไปนำเบิ่งอยู่บ่อนนะไป
ว่า
จะมาแล้วมาแล้ว กินน้ำ ไม่ไปอยู่นะ
เขาสนาม
อยู่เลยนะจับอยู่
แก้มไผวะ
ไปก่อน
เบิ้งแก้มเบิ้ง แก้มไผวะ ยูเซฟอีก
ว่าอย่า
แม่เป็นคนโทรมา
จักแม่นะ
ผมก็พูดบอกไปไกลๆ
มึงเอาไปลูกไผวะ
ลูกหวา
โอ้ยแม่บ่ คือบ่ไปอยู่น้ำอีหลาซะ
ลูกเจ้า
นานแม่นบ่ อย่าเพื่ออย่าเพื่ออย่าเพื่อ อันนี้แหละ
ลูกเจ้า
แม่นบ่ อีร้อยผู้ลูกปากอะ
มีร้อยลูกไปจ้ะ
ลูกเฮา
มึงเอาแม่ไปลูกป้าบ่ บ่
ลูกเฮา ลูกเจ้าเอ้ย
เหลือกับน้องบักฮัมแต่ว่าบักฮัมกับลูกป้าแต่ว่า เนี่ย
ไปแล้ว
เจ็บขาเจ็บเลยเลย
กัดมือ มันกัดมือ
เออกัด
เดี๋ยวลูกเออ
เราจะไปจีมัน
อืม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 
บดมือนางกระตุนพอดีเลย
หำ
สองที่
ตรงที่อีหยัง
น่ะเป็นบ้านนาง เป็นบ้าน
สาวปะสิป้า ป้าบ้านแม่ตัวบ่
นะ
นอนลูกนอนแม่กินข้าวยังบ่อิ่มซ้ำ
แม่คนน่ะ แม่กินข้าว
ไหน
หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวเย็นเนาะ เย็นเจี๊ยบเลย
มันจะหวาน
อิ่มแล้ว
บังคับเอาน้องเด้อมื้อนี้เด้อป้าสิลงเกี่ยวข้าวเด้อ อิ่มปะนะ อ้าวอย่าขาย เป็นไงลูกโดนซองเข็มจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ นอนนะลูกเด้อ เพิ่นอยากนอนอู่บักอ้ายพี่น้องอู่ตัวนี้มันแบนคักมันต่ำๆในพอดี มันหนาวก็เลยปลุกให้หนาหนาวหนาวแม่ก็ยังหนาว ลม โอ้ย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  โอ้ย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  นอนเด้อแม่สิไปกินข้าวต่อเด้อ เบิ่งดูพี่น้อง มื้อนี้วันที่เท่าไรมื้อนี้นะ23 2 เดือนกับ23มื้อ วันที่ 1เนี่ยครบรอบ3 เดือนแหละ มึงดูหนาหนาหนาอุ้ยหนาหนา6 กิโลกว่าละอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดมาป้าสิซิกน้องมา ตะเอ กินข้าวกับบ่อิ่มหายแง่งโลดหายแง่งโลดไผหายนี่ฮะไผหายนี่ฮะโอ้ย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 
มันต้องเอา
โว้ยตดก็มาบอกหมู่
ตดเจ้า
หืม ไผสิตดใส่ป่าย่านบาปก้นสิเปื่อยอย่าตดใส่ป่าเด้อบัดนี้เด้อ ตดไปตดบนใหม่เด้อ โอ้ยก้นเปื่อยได้บ่ย่านบ่ ก้นกุดเนาะลูกเนาะ เพิ่งอายก้นสิกุดและหาตดใส่พุ่นน่ะตดใส่พุ่นนี่อย่าเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ยจับ
เออจับจับ โอ้ย โอ้ย พอกันที่หน้าพี่น้องเด้อ บาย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 นะลูกบายบายนะอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าจ้ำอย่าจ้ำเอาจ้ำซะจ้ำตัวลุมก่อนจ้ำตัวลุมก่อน